พี่ใจ
อืม
ตีแปลว่าอะไร
อะไร
ตีแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ขาตีแปลว่าอะไร
ก็แปลว่าอะไรอะเก๋
พี่ใจถามเก๋หรือพี่ใจตอบเก๋
ตีแปลว่าอะไรเก๋
ตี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 
เพลงอะไรวะ
ทั้งเพลงก็มีแต่ตีตีอ่ะจริงๆ
เหรอ
ฉันเอาไป
ตีตีอะไรของมึงตีอย่างเดียวเลยเพลงอะไรเนี่ย
จริงๆ ตีตีตี เห็นว่าพอไหมนั่นไงเพลงตีตี ทั้งเพลงก็อย่างเงี้ย เออน่ารักสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอภาษากรีก วันละคำกันเลยแล้วกันเนาะเป็นคำๆไปเลยจะได้เซตง่ายๆหน่อยเป็นหมวดคำง่ายๆหน่อยวันนี้ขอเสนอคำว่า
ใช่ ตี
ตี ตี
ตี
ตี
ตีแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ค่ะ
คำว่าติเนี่ยมันสามารถมันจะอยู่ในชีวิตประจำวันเราทุกวันเลยในคำว่าติเราติ
ค่ะ
หรือติเนี่ยมันจะได้ยินบ่อยมาก เราจะมายกตัวอย่างคำกันเนาะที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆอย่างเช่นคำว่า
ติกานิส
ติกานิสแปลว่าคุณสบายดีไหม
ใช่ใช้ถ้าใช้ในการทักทายก็คือคุณสบายดีไหมติกานิส
มันจะมีบางครั้งที่เขาก็ไม่ได้แปลว่าสบายดีไหมด้วยนะ
คำว่าติกานิสถ้าเจอกันยาสุติกานิสหมายความว่าทักทายกันสบายดีไหมแต่ถ้าหากว่าจะไปถามเขาหรือเขาถามเราว่าติกานิสในในกรณีที่เรากำลังทำอะไรอยู่
อือฮึ
และเราทักทายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วเราเรากำลังวาดรูปอยู่นี่เขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรก็ถามมองไกลๆติกานิสาสินะ
อืม
ฉันกำลังวาดรูปอยู่
อ๋อก็ตอบไปจบก็จะมีในใช้ในชีวิตประประจำวันได้อีกหลายอย่างมากในครอบเอาเฉพาะที่เราได้ยินและใช้บ่อยๆในครอบครัวเนาะ
ประมาณนี้ใช่ บ่อยๆใช่
จะมีคำว่า
ติเซลิส
ติเซลิส
ติเซลิสคุณต้องการอะไรเซเซเซลิส
ติเซลิส
ค่ะคุณต้องการอะไร
ต้องริสก็คือตัว
ใช่ถามเขา
อืม
ถ้าหากถ้าหากว่าสังเกตไม่ใช่สังเกตดีถ้าหากว่าหูเราสังเกตแล้วกันเพราะว่าตาเรามันอ่าน
หูมันสังเกตไม่ได้เก๋ถ้าหูเราฟังดีๆได้ยินดีๆ
ถ้า หู ได้ยินโอเคถ้าหากว่าหูเราได้ยิน คำคำตัว S ตามหลังตัว ติกานิส ติเซลิส
อือหือ
อะไรทำนองเนี้ยหมายความว่าเขาถามถึงตัวเรา
อืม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 
ไอ้เราก็จะตอบไป
ถ้าเราจะถามเขาก็ต้องด้วยเพราะเราถามถึงตัวเขา
ใช่ ใช่บุคคลที่สอง
อืม
ส่วนเราก็ตอบ θέλω ที่ต้องการอะไรล่ะ θέλω อันนู้น θέλω อันนี้แล้วแต่เราก็บอกไป ถ้าเราจะใช้คำแทนตัวเรา เราก็สามารถส่วนมากมันจะลงท้ายด้วย o
อือฮึ
พี่ใจ ถ้าพูดถึงตัวเราทุกอย่างมันจะลงท้าย
จะลงด้วย
ส่วนมากเลยมันจะลงท้ายด้วย o θέλω อันนี้เอ
ปีโน
πίνω νερό ฉันดื่มน้ำ
คลีโอ
κρυώνω πάλιο
คลีโอโน
หนาวฉันหนาวทุกอย่างส่วนมาก
โตสเกฟโต
ใช่ θα σκεφτώ
จะมีอีกเยอะมากในคำว่าติเนี่ย τι είναι αυτό
Τι είναι αυτό Τι είναι αυτό Τι είναι αυτό
แปลว่า อันนี้คืออะไรเป็นประโยคคำถามถ้าเราอยากรู้ว่าของสิ่งนี้มันคืออะไร
เราก็ถามเขา
เราก็ต้องถามเขาด้วยประโยคนี้ τι είναι αυτό
Τι είναι αυτό
อืม
αυτό αυτό
ถ้าเราเป็นคนที่เป็นคนตอบล่ะโดนโดนถูกถามล่ะอย่างเก๋ถามพี่ว่า
อืม
τι είναι αυτό พี่จะต้องตอบย้อนกลับไปว่า
Αυτό είναι
อ่ะ
เขาถามมายังไงเราตอบไปอย่างนั้นนี่เก๋พูดประจำเลยว่าภาษากรีกเขาถามมายังไงเขาพูดมายังไงเราตอบไปอย่างนั้นเขาถาม τι είναι αυτό αυτό είναι τηλέφωνο
อืม อืม
τι είναι αυτό αυτό είναι στυλό
แล้วก็จะมีคำว่า τι να κάνω
Τι να κάνω τι να κάνω
แต่ แปลว่าให้ฉันทำอะไร
จะให้ฉันทำอะไรพี่ใจบางครั้งนะบางครั้งเราสามารถแปลได้ว่าแล้วเธอจะให้ฉันทำยังไง
อืม
ในเมื่อฉันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วอ่ะ τι να κάνω τι να κάνω เหมือนตอบตอบพออืม
ภาษากรีก อยู่ที่ acting แล้วน้ำเสียงมันจะกลายเป็นความหมายได้หลาย τι να κάνω
Τι να κάνω
มันแบบไม่พอใจก็ได้
ใช่ τι να κάνω ฉันทำแล้วมันไม่ดีจะให้ฉันทำยังไง
τι να κάνω
τι να κάνω
หรือ τι να κάνω
หรือเรา ใช่หรือเราถามว่า τι να κάνω
πες μου τι να κάνω αγάπη μου
จะให้ฉันทำอะไร ได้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 
เพราะมากเลยวันนี้กูได้ผัวแน่เลยคลิปนี้
<laughs> ถ้าได้แล้วแบ่งมาทางนี้ด้วย
ทำไมอยู่กรีกแล้วต้องเล่นใหญ่ คนกรีก acting ใหญ่อย่างให้จำไว้เลย ถ้าเราพูดอะไรนิ่งๆ
ใช่
มันจะกลายเป็นประโยคที่ไม่
มันจืดชืดน่ะ
มันจืดชืด มันไม่ได้
ใช่ มันต้องใช้น้ำเสียง
เพราะว่าในหนึ่งคำพูดหนึ่งประโยคติกะ อย่างคำว่า τι να κάνω มันยังแปลความรู้สึกได้ได้ได้ทั้งอารมณ์โกรธ
ใช่
อารมณ์
อารมณ์ตัดพ้อแล้วก็อารมณ์ถามได้ด้วย
เพราะได้อีก อืมได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาพูดภาษากรีก acting เข้าไว้ แล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ <laughs> อย่างเช่นคำว่า τι να σου πω อันนี้คือพูดกวนตีนก็ได้ พู ดแบบ
Τι να σου πω
ไม่ใช่ พูดกวนประสาทก็ได้ พูดแบบดีๆก็ได้
ยักไหล่ไปด้วยแบบ Τι να σου πω
บางคนมันกวนประสาทพูดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่อง เราสามารถพูดได้ว่า
ใช่
τι να σου πω
Τι να σου πω τι να σου πω τι να σου πω δεν έχω λόγια ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับเธอแล้ว
πες μου น้ำ
τι να σου πω
เออ ประมาณนี้แหละ ตัวอย่างเนาะ
Τι λες
อ๋อ τι τι λες อีก คำอีกคำหนึ่งที่เป็นตัวอย่างว่ามันถามแบบกวนประสาทได้เหมือนกัน
Τι λες Τι λες
τι λες
Τι λες τώρα
τι λες
Τι λες τώρα
τι λες แปลว่า
ใช่ เธอเธอคิดว่ายังไงก็ได้
เอ่อ
ถ้าเป็นคำถาม เธอ τι λες γι' αυτό หรือเธอเหมือนกับพี่ใจบอกเก๋อืมเก๋ไปเที่ยวกันไหมฮะอะไรนะที่ πες τι λες τώρα เหมือนกับ
จะให้ไปยังไงตอนนี้โคโลโคไวรัสก็ระบาดอยู่
อืม
τι λες
ใช่ τι λες τι λες พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
อ่าพูดอะไรขึ้นมาไม่คิดบ้างเหรอ หรือเราได้ยินคำพูดอะไรที่เขาพูดกับเราแล้วก็ไม่
สงสัย
สงสัยแล้วก็ได้ยินไม่ถนัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็อยากยังสามารถใช้คำว่า
อยากจะถาม ใช่
τι λες
τι λες
τι λες
เคยได้ยินไหมที่ใจที่เขาบอกกันนะ τι λες καλέ τι λες καλέ
อืมอืม
คำว่า καλέ
อืมอืม
τι λες καλέ จะติดปากคนกรีกมากๆ τι λες καλέ
อืมเหมือนเราพูดตลกตลกอะไรขึ้นมาเขาก็จะพูดคำนี้ได้
ใช่
τι λες καλέ ตลกอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นบริบทโดยรวมมันไม่สามารถแปลได้เตาะ τι แปลว่าอะไร
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เอ่อ λες แปลว่าอะไร
ต้องใช้ตรงนี้ต้องใช้ตรงนี้ใช่
เอ่อκαλέ แปลว่าอะไร
ใช้รวมกันหมดไปเลย
อาซาฟโต คุณไม่ต้องจำ
นึก นึกอะไรออกก็พูดไปเลย
มันเหนื่อย ถ้าถ้าถ้าเข้าใจความถ้าเข้าใจภาษากรีกด้วยความรู้สึกมันจะง่ายมากเราจะไม่ต้องมาจำอะไรที่มันยุ่งยากเลย
มันจะออกมาเองมันจะออกมาเอง
τι λες จบอะไรอย่างเงี้ยประมาณประมาณนี้ก็คือแบบอย่างง่ายๆที่อาจจะมีประโยชน์กับทุกคนที่จะจำได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเอง
ใช่
มันจะมี
ใช่
τι อยู่สอง τι ที่มันจะคล้ายๆกัน ได้ยินบ่อยมากคือ τι συμβαίνει กับ τι σημαίνει อันนี้คือพี่ฟังถ้าเราฟังไม่ดีมันจะเพี้ยนมาก
Τι συμ อืม
τι συμβαίνει แปลว่าอะไร
แปลว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
Τι συμβαίνει
เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเอ่อเราสงสัย
เกิดอะไรขึ้น ถามไถ่ ใช่
เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ
ตกใจเสียงได้ยินเสียงอะไรขึ้นมาในครัวอย่างเงี้ย Τι συμβαίνει วิ่งไปดูอย่างเงี้ยก็ถาม τι συμβαίνει เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนคำว่า τι σημαίνει
Τι σημαίνει ก็หมายความว่าถามแปลว่าอะไรหรือหมายความว่าอะไร τι σημαίνει
อ๋อคือตัวอันอันเนี้ยมันหมายความว่าอะไรอะไรสักอย่าง
ใช่ ใช่แปลว่าอะไร
อันนี้คือ
สิ่งที่เราไม่เข้าใจค่ะอธิบายให้เราเข้าใจ
เสียงมันจะคล้ายกันมากเลย
ใช่ τι σημαίνει
เราต้องฟังดีๆภาษากรีกต้องฟังดีๆเลยนะคะ
อืม
ต้องใช้วิธีการฟัง เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าการฟังแล้วเรียนแบบเสียงคือการเรียนรู้ที่ได้รับเร็วที่สุด ไม่ว่าคุณจะดูโทรทัศน์
อืม
ฟังเพลง
ใช่
หรือว่าพูดคุยกับคนกรีก เราเรียนเสียงเขา
ใช่
เราไม่เข้าใจเราถามเขา จะเป็นเร็วมากเลยค่ะ
ใช่ เราอยากจะรู้อะไรแล้วก็ถามเขาตี้ขึ้นก่อนที่แปลว่าอะไร
อืม เพราะฉะนั้นคำคำว่า τι เป็นคำที่มีประโยชน์สำหรับคนทุกคนที่อยากเรียนรู้ภาษากรีกมากนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าไม่รู้อะไรถามเขาได้เลย Τι σημαίνει είναι αυτό λέξη
Τι σημαίνει หมายความว่าอะไร
Τι σημαίνει αυτό
อี τι είναι αυτό τι είναι αυτό เราอยากรู้ว่าอันนี้ αυτή อันนี้คืออะไรก็ถาม τι είναι αυτό τι είναι αυτό
มันก็ไม่ได้หมดแค่นี้หรอก มันยังมีอีกเยอะมากในคำศัพท์ภาษากรีก เอ่อ ที่จะมาสามารถมาสร้างเป็นประโยคได้ แต่วันนี้เราแค่ยกตัวอย่างบางคำที่อาจจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ ที่สงสัยอย่างเช่นได้ยินประโยคอะไรมาแล้ว สงสัยว่ามันแปลว่าอะไรสามารถเขียนเป็นภาษาไทยแล้วก็เอ่อมาบอกพวกเราได้นะคะ ถ้าพวกเรารู้เราก็
จะตอบให้ถ้าพวกเราไม่รู้
จะตอบให้
เราก็จะถามคนอื่นมาตอบให้เหมือนกัน แต่เราจะตอบให้แน่นอนนะคะ
ค่ะนี่สำหรับวันนี้ สวัสดีเนาะโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Αντίο.
อันเดียว